หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ เป็นพระเกจิดังแห่งแดนอีสานใต้ ซึ่งได้รับความนิยม ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญกันเลยครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพระกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องส่องพระเครื่องครับผม ผมก็ได้เช่าพระทางออนไลน์มาครับ เป็นพระหลวงปู่หงษ์ครับผม ครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับพี่น้อง ลุ้นกันว่าแท้หรือเปล่าครับผม ก็ภาวนาขอให้แท้นะครับ นี่ครับผมก็ได้แกะมาแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมครับผม เนี่ยชื่อรุ่นอะไรผมก็ลืมแล้วรูปทรงสามเหลี่ยม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าแท้หรือเปล่า ผมขออนุญาตส่องแป๊บหนึ่งครับผม ขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งครับ โล่งใจเลยครับผม อุ่นใจหน่อยครับ ปรากฏว่าเป็นเหรียญแท้ครับพี่น้อง นี่ครับก็เป็นเหรียญแท้นะครับ ก็เช่าพระทางออนไลน์แสดงว่าสายตาผมยังใช้ได้อยู่ครับผม นี่ครับ เช่าทางกลุ่มครับออนไลน์ครับโพสต์ขายก็เลยปิดมาครับในภาระที่ไม่แพงครับพี่น้อง ดูความคมชัดครับ เดี๋ยวผมจะพยายามส่องให้เห็นครับ ดูเม็ดตาพี่น้องเห็นไหมครับ กลางคืนมัน ส่องยากครับไม่เหมือนกลางวัน นี่ครับตัวตุนสือคมชัดมากครับพี่น้อง นี่ครับคำว่าหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญครับผมด้านล่างครับ นี่ครับ ดูนิ้วมือของท่านครับ นี่ครับนิ้วมือคมชัดมากเลย ครับดูเส้นจีวรครับผม คมๆนะครับ เดี๋ยวผมพยายามให้ดูเม็ดตาครับเม็ดตาคมมากครับผม เห็นไหมครับกลมมิดเลย เสียดายแสงไม่พอครับไฟ ไม่พอครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูหลังเหรียญกันบ้างครับผม นี่ครับ ดูตัวยันครับหนังสือตัวยันครับคมชัดเลยครับนี่ครับเป็นเหรียญแท้ครับแน่นอนครับผม นี่ครับเหรียญแท้แน่นอนเลยครับนี่ ชื่อรุ่นเลยนะ9มงคลนะครับ85 ปีครับผมนะครับ น่าจะเป็นชื่อรุ่นครับ9มงคล85 ปีนะครับจะสร้างปีอะไรนะ จะสร้างปี วันที่23นะครับวันที่23มีนาคมครับ2500นะครับ45ครับโอ้45ก็ทันหลวงปู่แน่นอนครับผม นี่ครับทันหลวงปู่แน่นอนครับ ดูครับตัวยันครับนี่ครับ วัดเพชรบุรีนะครับผมตรงนี้ครับ นี่ครับวัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับผิวเรียบตึงครับเหรียญแท้ ผมนึกว่าเกสแล้วครับเช่ามาลุ้น <laughs> จนเหงื่อท่วมครับปรากฏว่าเป็นเหรียญแท้ผม นี่ครับเช่าปิดทางกลุ่มครับในกลุ่มออนไลน์ครับ ก็ครับ ลองวัดสายตาเราดูครับว่า ความแม่นจะมีอยู่เหมือนเดิมครับความแม่นยำ ก็ปรากฏว่ายัง ความแม่นยำยังอยู่เหมือนเดิมครับความแม่นยำครับ ดูตัวตัดครับตัดฉีกครึ่งครับแท้เลยครับผมตัดแบบนี้ ดูพยายามส่องเห็นตัวตัด เนี่ยตัวตัดยุคปี17ถึง5กว่าจะเป็นตัวตัดแบบนี้ครับผมฉีกครึ่งปลายๆนิดหนึ่งครับผมบางองค์ก็ครึ่งบางองค์ก็ปลายครับส่วนมาก นี่ครับฝั่งนี้ครึ่งเลยครับผมนี่ครับ นี่ฝั่งนี้ตัวตัดครึ่งเลยครับ แท้ดูง่ายครับผม เบสิกพระแท้ครับเบสิกตัวตัดพระแท้นะครับ มาดูห่วงครับตัวนี้จะดูเจาะจะใหญ่ครับ ห่วงเจาะจะใหญ่ครับห่วงเปลี่ยน นี่ครับผมเช่าโดยไม่ดู เห็นก็โพสแค่หน้าหลังครับหน้ากับหลังผมก็เห็นผมเช่าปิดเลยครับลองวัดดูครับผม ผมก็พิจารณาทางเทคนิคผมก็พิจารณาทาง ความคมชัดของเหรียญแล้วก็ธรรมชาติเหรียญครับ ความคมชัดองค์พระแล้วก็ตัวหนังสือนะครับก็ตัวยันเป็นหลักเหรียญไม่บวมครับดูเหรียญไม่บวมเป็นหลัก ครับผิวเรียบตึงครับผิวเหรียญตึงผมก็เช่าเลยปิดเลยครับ ตัวที่ขอบผมยังไม่เห็นครับ ผมก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะได้เหรียญแท้หรือเปล่า ปรากฏว่าเป็นเหรียญแท้ครับก็อุ่นใจหน่อยครับผมแสดงว่าสายตาผมยังแม่นอยู่ครับผม นี่ผมก็ได้ปิดหลวงปู่สามมาอีกองค์หนึ่งครับหลวงปู่สามวัดป่าไตรวิเวกครับผม หลวงปู่สามวัดป่าไตรวิเวกครับเกจิสายกรรมฐานครับพระอาจารย์มั่นครับริสโตครับผมริสโต นี่ครับโอ้นี่ชัดมากเลยครับตรงนี้ดูครับผิวเรียบตึงดูยันครับ ยันคมมากลึกมากครับตัวยันครับตัวหนังสือ นี่ครับเบสิกพระแท้เลยครับพี่น้อง แบบนี้ชัดกว่า ครับตัวตัดชัดเจนเลยครับตัดฉีกครึ่งครับไปปลายหน่องฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้ฉีกครึ่งเลยครับฝั่งนี้พลิกมาฝั่งนี้ จุดนี้จะฉีกเยอะนะครับตรงกลางเนี่ย เยอะบางที พอมาตรงนี้ก็ฉีกไปปลายนะครับผม นี่ครับการเจาะหูก็จะปลิ้นมาข้างหน้าครับถูกแล้วครับ ห่วงจะปลิ้นมาข้างหน้า นะครับ นี่ครับอุ่นใจครับผมแสดงว่าสายตาเรายังแม่นอยู่นะครับยังไม่โดนเกครับผม เช่าโดยไม่ดูขอบตัดครับ <laughs> วัดมาเลยครับผมดูแค่ธรรมชาติเหรียญก็ความตึงของเหรียญความคมชัดตัวหนังสือครับผมโดยัน ก็ปิดมาเลยครับ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าผม หลวงปู่สามส่งมาถึงเดี๋ยวผมจะทำคลิปแกะกล่องส่องพระให้ชมอีกครับผม ผมก็จะไลฟ์ น่าจะไลฟ์ประมาณกลางวันครับให้ภาพชัดๆหน่อย รู้สึกว่าทำคลิปตอนกลางคืน ไม่ค่อยชัดครับผม เดี๋ยวจะทำคลิปกลางวันให้พี่น้องได้ชมครับอัดวิดีโอให้พี่น้องได้ชมอีก ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับรับชมคลิปนี้ครับผมยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ทางช่อง ทั้ง3ช่องทางครับแอปแดงแอปน้ำเงินครับแอปดำนะครับผม ก็3ช่องทางเลยครับ ก็ผมช้างเมืองสินก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้ครับ ก็คลิปหน้าเดี๋ยวผมทำคลิปให้ชมอีกครับผมหลวงปู่สามส่งมาถึงตอนไหนผมทำคลิปให้ชมครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมช้างเมืองสินต้องกล่าวคำว่า สวัสดีจุงกะบัดเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นไงบ้างครับพี่น้องเดี๋ยวก็อย่าลืมรับชมคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็น หลวงปู่สามครับ ผมก็ได้ปิดหลวงปู่สามมาอีกหนึ่งองค์ครับผม เดี๋ยวเรามาชมด้วยกันครับมาลุ้นด้วยกันว่า หลวงปู่สามจะได้เหรียญแท้มาหรือเปล่าครับ ก็ หลวงปู่หงวันนี้ก็ ปรากฏว่าเป็นเหรียญแท้ครับ ก็แสดงว่า สายตาเรายังดีอยู่ครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ช้างเมืองสินด้วยนะครับ ทุกแพลตฟอร์มครับผมทั้ง3ช่องทางครับทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ต่อครับผมคลิปนี้ผมช้างเมืองสินครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ